นะฮะครับนะเดี๋ยวพี่ต้องดูก่อนนะครับนะ สวัสดีครับนะฮะ คนสวยเดินทางมาจาก
รังสิตคลองสาม
รังสิตคลองสามนะฮะนะครับ เจาะไปข้างหนึ่งพี่อนุญาตให้เจาะข้างเดียว นะฮะเอ้ยยังไม่ได้ถามชื่ออะไรนะ น้องหมวยนะฮะนะครับพี่อนุญาตให้น้องหมวยเจาะข้างหนึ่งนะฮะวันนั้นนะครับเพราะว่าฝั่งนี้มันแข็งเป็นไตมากเลยคือกดแทบจะไม่ลงนะฮะเป็นก้อนลูกเลยนะฮะเนื่องจากมีการอักเสบนะฮะของแก้ม ไปเจาะที่ไหนมาฮะ
ตลาดไทย
ตลาดไทยนะฮะเจาะตรงนี้มานะครับนะฮะต่ำกว่าเกณฑ์ไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นไตแข็งเพราะว่าแพ้ วัสดุที่ใส่เข้าไปให้นะฮะแต่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรมั่งนะฮะอาจจะเป็นการอักเสบนะฮะของผิวหนังก็เลยต้องถอดออกเนาะแล้วก็วันนั้นเจาะกับพี่ไปประมาณวันที่26นะฮะ ตอนนี้แก้มตรงนี้ที่แข็งเป็นก้อนนะฮะมาเลอะเทอะเนี่ยหายแล้วนะฮะเป็นแก้มนิ่มธรรมดานะฮะดีใจด้วยครับที่ปฏิบัติตามพี่นะฮะและหายจริงนะครับแล้ววันนี้ก็มาเจาะเพิ่มอีกข้างหนึ่งนะฮะเพื่อให้มันสมดุลกันนะฮะเป็นลักยิ้มสองข้าง นะฮะโอเคนะครับ แล้วก็บอกว่าจะเปลี่ยนฝั่งนี้ด้วย บอกว่ามันยาวยิ้มแล้วไม่ดึงหน้าใช่ไหมฮะเดี๋ยวพี่จะดูให้นะครับ
อ้าปากแล้วมันงับหัว
ได้โอเคนะฮะเดี๋ยวพี่จะดูให้นะฮะว่าเราต้องเปลี่ยนไหมนะฮะส่วนผัวครับนะคนนี้ ถ่ายหน่อยครับนะหูก็เจาะกับพี่ครับตัวนี้นะพี่จะบ่นแล้วฮะสงสัยต้องถอดออกแล้วล่ะปามันปวดฮะแต่เขาก็เก่งฮะใส่มาได้เนาะนะฮะใส่อยู่ได้ครับนะฮะเก่งมาก นะฮะ
เพราะว่า
ดีขึ้นเลยใช่ไหม
เจาะคุ้มเลยอ่ะสี่รู
สี่รูอะไรไม่จำไม่ได้แต่เจาะนานนะทำกันนานนะโอเคเดี๋ยวเรามาถอดตัวนี้กันนะฮะเดี๋ยวพี่ตรวจให้ครับนะฮะโอเคมานะครับอ้าปากครับนะฮะ
มีจิวจมูกไหมคะ ด้านนู้นเลยค่ะ
โอเคระบบยาวเนาะนะฮะเดี๋ยวพี่จะถอดตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนว่าดูปากครับพี่จะเปลี่ยนว่าพี่เปลี่ยนขนาดไหนนะฮะนะโอเคให้ลองเทียบดูนะครับนะ ไปโน่นเลยจำได้ครับไปโน่นแล้ว โอเคครับ อันนี้ใส่ไป20 กว่าวันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะเขาใส่ไปแล้วมันจะเป็นลักยิ้มไหมนะครับนะ แล้วก็จะสวยไหมขนาดไหนนะครับมาดูกันนะครับนะฮะ อันนี้เป็นรอยแค่รอยเจาะนิดหนึ่งนะฮะเหมือนรอยสิวเห็นป่ะนะฮะลองยิ้มดูสินะฮะก็ยังดึงนะฮะนะเห็นไหมคุณผัวขานะฮะเป็นลักยิ้มนะครับนะฮะอ้าวนะฮะดับเบิลครับนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวจะใส่ให้ดึงกว่านี้นะฮะเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับนะฮะเมื่อกี้ของเราตัวนี้ นะตัวนี้นะฮะ ผัวหยิบให้หน่อยดิ <laughs> นั่นแหละตรงนั้นแหละป่ะเดี๋ยวพี่จะหมุนดูกันว่ามันใส่ขนาดไหนนะฮะครับนะเดี๋ยวจะลดขนาดให้นะครับ อาจจะใส่ฟิตขึ้นนะเพื่อให้เคี้ยวข้าวได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นลักยิ้มมากขึ้นนะครับ พวกเรารอกันนะฮะโทษทีนะครับเพราะว่ามันคิวเขานะฮะครับนะโอเคนะฮะเดี๋ยวมาก่อน
นี่ไงเตรียมไปแล้วอ่ะ
ตรงนี้อ่ะ14ฮะ โอเคเนาะ นะครับ โอเคนะฮะ สองตัวนี้นะฮะตัวนี้พี่จะเปลี่ยนให้ใหม่คือตัวนี้นะฮะนะฮะนี่นะอันนี้คือตอนเก่าฮะอันนี้ใหม่ฮะนะจะให้สั้นลงครับนะ ฮะ อ้าปากครับ อ๋อโอ้โหนี่ฟิตมากนะฮะ นะขอคีบหน่อย ยิ้มพี่หน่อย ครับนี่คือการเปลี่ยนจิวนะครับนะฮะแต่ตัวนี้ฟิตจริงนะฮะต้องระมัดระวังเรื่องการหลุดด้วยนะการหลุดอะไรฮะการหลุดเขาเดินเข้าไปในแก้มนะครับนะเห็นไหมโผล่ได้แค่นี้เอง นะพี่จะบีบนิดหนึ่งนะเพื่อให้มันหมุนได้นะครับ ปิดปากนิดหนึ่ง อันนี้คือรัดมากนะฮะรัดมากนะฮะ อันนั้นก็หลวมไปเนาะนะฮะเพราะหน้าเขาไม่ยืดหยุ่นอาจจะพอดีก็ได้นะฮะครับนะ มันอาจจะหลุดได้แต่ว่าหลุดข้างในนะแต่ส่วนมากจะหลุดข้างในแต่อาจจะไม่หลุดก็ได้เพราะว่าแก้มเราเป็นคนแก้มแข็งแรงนะฮะครับ นะฮะ อ้าวหมวยดูครับนะฮะครับ จับกระจกนะฮะ ลองเย็บปากดูฮะโดนไหม ไม่โดนเนาะนะฮะครับนะถ้าอย่างนั้นพี่ก็ใช้14กับฝั่งนี้นะฮะในดูนี้นะฮะ14เหรอ นะฮะหรือว่าจะใส่16ไปก่อน ให้มันชินก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนอีกไหมดีไหม กลัวมันจะบวมมันรัดไปมันจะบวมไง
เจาะด้วยใช่ไหมคะหรือว่าไงเปลี่ยนเหรอ
เนาะ พี่ใส่16นะ ไม่เป็นไรเนาะนะครับนะโอเคนะฮะพี่ใส่16ไปก่อนครับนะ นะฮะครับนะ
ใส่ถุงไหม
ช่างมันเถอะ เลือดไหลตลอดแหละนะฮะมาทีไรก็เยอะทุกทีเอามุมปากลงนิดนึงให้ซอฟๆฮะให้แก้มนิ่มที่สุดนะครับนะผ่อนคลายครับอย่าเก่งนะครับนะฮะ แข็งดีจังแข็งดีมากเลยนะครับนะฮะ นะ อ่ะนะฮะได้สบายนะฮะครับเพราะทีมได้แล้ว เนี่ยออกประมาณเนี้ยออกประมาณนี้นะฮะถ้า14มันจะฟิตเกินไปกลัวมันจะเจ็บไงให้มันหายก่อนแล้วค่อยมาว่ากันนะครับนะ ให้มันหนักมันกลัวมันจะบวมแล้วมันรัดเกินไปนะฮะครับนะถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนก็สบายนะฮะแฟนพี่เหมือนกันเปลี่ยน14 ที่แรกใส่16ก็ 14อ่ะเอายิ้มสิ
จ้า ห่วงใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เออ
นะฮะโอ้สวยเหมือนเดิม สวยเยี่ยมเดิมนะฮะครับนะ ครับนะฮะ
เออใช่
นะฮะ
พอหายแล้วนั่นแหละ
เขาอันนั้นแหละค่อยมานะฮะนั่นแหละก็มาประมาณ2 อาทิตย์เข้ามาก็ได้นะ ครับ โอเคครับนะฮะเดี๋ยวรอให้ดูครับนะฮะครับนะฮะ
ร้อยเดียว
จับกระจกดูครับนะฮะจับนะ ฮะโอเคนะฮะครับทั้งสองข้างเลยลองเคี้ยวปากดินะฮะไม่โดนนะฮะถ้าโดนค่อยมาเปลี่ยนนะครับเพราะแก้มอาจจะไม่เท่ากันนะครับนะครับ อ้าวเรียบร้อยครับนะฮะ
แป๊บนึงเดี๋ยวใส่ถุงให้
วันนี้ถูกใจนะฮะทั้งสองข้างเลยทีเดียวนะครับนะมีหูด้วยไหมวันนี้ หูเอาบ้าหู เจาะด้วยใช่ไหม มาหูเจาะด้วยครับนะฮะครับนะฮะโอเคต่อหูนะฮะแก้มเจ็บไหม ครับผ่อนคลายครับหมวยนะฮะ มาแล้วครับนะฮะโดนจิ้มอีกแล้วนะฮะมาทีไรก็จิ้มเยอะทุกทีครับวันนี้นะฮะครับนะฮะ ขอไฟนะครับ ผ่อนคลายครับนะฮะโอเคครับสวยงามครับน้องหมวยนะฮะครับไม่มีอะไรติครับนะฮะสวยอย่างเดียว นะครับยกกระจกดูครับหมวย นะฮะ
ด้านบนเนี่ยแหละหมดเลย
ครับ อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรครับนะฮะมันเป็นปกตินะฮะเป็นเรื่องปกติไม่ ครับ วางไว้ครับเดี๋ยวค่อยเอาข้างในครับนะฮะครับนะข้างในก็มีนะฮะไม่ต้องเลือกครับนะเดี๋ยวถึงคิวเดี๋ยวเรียกครับนะ ครับ อย่าชนอย่าเกี่ยวอย่ากระแทกนะฮะหมวยจ๋าของหมวยเสร็จแล้วนะจ๊ะนะครับนะฮะ ครับ คนที่รอก็นานนานฮะคนที่ทำก็ทำเยอะ พี่แจ็คก็
มาหนูเอาให้คุ้มอ่ะ
พี่แจ็คก็หมุนอยู่คนเดียวติ้วติ้วนะครับนะโอเค อย่าลืมนะกินได้ทุกอย่างนะหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินี่ถูกใจเธอแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โหนะฮะ เพราะว่ามันรัดแล้วคราวนี้เป็นเยอะเลยแหละคราวนี้นะฮะ
แต่พี่
ไส้
เชื่อไหม2 วันหยอดน้ำก็ต้มไปอาทิตย์
ละนะฮะเพราะอะไรถึงหยอดน้ำข้าวต้มอธิบาย
มันตรงนี้มันตึงแล้วมันอ้าปากไม่ได้ไง
อ๋อ
บวมไหม
ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อที่ว่าไปเจาะที่อื่นมานะ
ไม่ของพี่นี่แหละ
อ๋อนะฮะ
แต่ตอน2 วันแรกอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่2 วันแรกมันจะตึงฮะสอง
อ้าปากไม่ขึ้น
โอเคโอเคอ้าวนะฮะดูกระจกอีกทีหนึ่งฮะดูความสวยงามนะฮะชอบนะโอเคครับนะฮะ นะฮะโอเคนะโอเคครับสวยครับนะฮะ อ้าวนะฮะก่อนจากกันน้องหมวย
ไหนอะอีกข้างหนึ่งจะมาเจาะกันตรงไหนอะ
ไหนอ่ะ
ข้างเนี้ยเจาะยัง
เจาะอีกเหรอเอามาอีกข้างหนึ่งนะฮะมาอีกข้างหนึ่งก็อีกข้างหนึ่งครับนะฮะต่อเลยครับนะฮะครับนะฮะเอาข้างนี้เราต้องประกบไปก่อน เอามาหันมาข้างนี้ต่อเลยครับนะฮะ คนที่เจาะด้านนอกนะฮะถ้าเราจะเจาะแล้วให้เจาะเยอะๆเลยนะครับนะฮะเพราะรอนานเอาให้คุ้มค่ากับเวลารอครับนะฮะเอาสัก20 รูต่อคนนะฮะ เพราะว่าคนหนึ่งมันรอนานมากเลยครับนะฮะเมื่อวานนี้หลับไปแล้วคนหนึ่งฮะครับนะ หลับจริงฮะนั่งหลับเลยแหละบางที เขาบอกเมื่อไหร่จะถึงคิวหนูนะฮะสักพักหลับเลยครับนะฮะไม่ไหว มีนั่งหลับด้วยนะฮะ เอ้าทางขาออกครับ ผ่อนคลายครับอย่าเก่งนะฮะ
เจาะหูเจ็บกว่าแก้ม
ใช่ฮะเจาะหูมันจะยึดกว่าแก้มหน่อยแก้มไม่เจ็บครับนะ ยิ่งสูงยิ่งเจ็บขึ้นมาอีกหน่อยนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ครับ เรียบร้อย นะฮะ กลัวเลือดเธอซึม ครับเดี๋ยวก็มีมาบางทีมันมาทีหลังฮะครับนะ บางทีมันมาทีหลังไอ้เลือดเนี่ย คัดทุกวันนะฮะคัดเลือดทุกวัน คัดจนเป็นแบบ ข้าวหอมมะลิเลย คัดจนเหนื่อยแล้วฮะ โอ้หวัดดีเอาหวัดดีข้างหลังนี่แหละ โอ้ยหนอ นะฮะโอเคนะฮะเอากระจกดูครับนะฮะครับ ครับนะฮะ โอเคนะฮะสองข้างเราเรียบร้อยเนาะหมวยเนาะนะฮะพี่จะปิดกล้องแล้วนะครับหมวยนะฮะ
11ต้องแพงกว่านะ
ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะสบายมากใช่ไหมชิวๆถูกใจทุกอย่างนะฮะ เจ็บน้อยอร่อยเยอะนะร้านนี้ร้านใคร
ร้านแจ็ค ดอสันค่ะ
โอ้ยสุดยอดครับอ้าวบ๊ายบายครับบ๊ายบายโอเคครับนะฮะ